สวัสดีค่ะ พบกับ YouTube ช่องหญิงเฟสนะคะ หน้าหนาวใช้รถยังไงดูนะคะ <laughs> หน้าหนาว หน้าหนาวนี่หิมะปกคลุมทั่วเลย หิมะปกคลุมทั่วทั้งคันเลยค่ะนะอันนี้คือรถเรานะอันนี้คือรถเรา และเวลาเราจะใช้เราทำยังไง <laughs> เวลาจะใช้ทำยังไง เวลาจะใช้ก็เนี่ยค่ะ อย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาจะใช้ก็อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลย <laughs> จะใช้รถในช่วงหน้าหนาวนะ นี่ อย่างนี้เลย นี่ อย่างนี้เลยค่ะ clear and clean ค่ะ ก่อนใช้รถ เพราะว่าเราขับไปทั้งอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมาย เจอตำรวจโดนปรับนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโรนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละนะอย่างนี้เลย อย่าพูดอะไรทั้งสิ้นนะ มาม่าทำ YouTube นะ นี่เลย อย่างนี้เลย นี่แหละ นี่แหละ อย่างนี้เลย มองไม่เห็นอะไรค่ะ ไอ้หน้ารถนี้ทิ้งไว้ แต่จริงๆแล้วก็ไม่สมควรเอาไว้นะ เพราะถ้าตำรวจเจอก็มีสิทธิ์โดนเหมือนกันเมื่อกี้มีคนมากวาดหิมะออกจากถนน ไม่รู้รถเราจะขึ้นถนนได้หรือเปล่า โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ พอดีจะพาลูกไปหาหมอ